สวัสดีครับสวัสดีครับไร้สาระ นะครับเบื่อไร้สาระหรือยังนะฮะถ้าเบื่อไร้สาระแล้วก็ไปดูที่ นิทานฝันหวานบันดาลโชคนะครับผมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมิติหนึ่งโม้กว่านี้อีก นะครับผมโม้กว่านี้อีก นะฮะโอเคนะครับเราก็มาชมเหรียญเขาเรียกเลยเหรียญเสมาเหรียญเสมามังกรคู่ มังกรคู่ผู้มังกรคู่กู้พิชิตอะไรอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> นะฮะ โอเคนะครับเห็นชัดไหมวันนี้อยู่ในห้องนะ ข้างนอกแสงแดดมันเพี้ยนๆหน่อยนะครับอุปกรณ์มันไม่ค่อย work โอ้ยเห็นไหมเนี่ย ไม่ต้องจะต้องปิดแฟลชนะเนี่ย โอเคนะฮะ แฟบ ชัดไหม หาแสงก่อน นี่ นะฮะ ฟาบ ด้านเนี้ยนะฮะเป็นหลวงคล้ายๆด้านนี้เนี่ยคล้ายๆกันเลยหน้าตานะฮะอันนี้คือหลวงพ่อพรหม หลวงพ่อพรหมมังกรคู่ นะครับหลวงพ่อพรหมหลวงพ่อพุฒ เหรียญสองหน้าคนละเกจิคณาจารย์กันนะ นี่ นะฮะคนละไม่ใช่ <laughs> หมายถึงหน้าหลังเนี่ยคนละเกจิคณาจารย์กันนะครับแต่ว่าเป็นศิษย์กับอาจารย์กันนะครับด้านหนึ่งเป็นหลวงพ่อพุฒ นะครับด้านหนึ่งเป็นหลวง พ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับเป็นเหรียญมังกรคู่ นะครับอันนี้จัดสร้างปี 43นะครับปี 43ถ้าจำไม่ผิดนะ เขาบอก ตรงไหนเนี่ย เป็นเหรียญที่ทำแบบว่าเป็นเหมือนเหรียญเขาเรียกอะไรเหรียญที่ ดังๆอ่ะที่นิยมของหลวงพ่อพรหมนั่นแหละจำชื่อรุ่นไม่ได้แต่เป็นเหรียญมังกรคู่นั่นแหละ นะครับแต่อันเนี้ย สร้างโดย หลวงพ่อพุฒ หลวงพ่อพุฒก็เป็นศิษย์นะครับเป็นศิษย์ที่ เขาเรียกอะไรผู้ใกล้ชิดนะฮะแล้วก็ได้รับการถ่ายทอดวิชาจาก หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนั่นแหละนะครับผมหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือก็ ทราบกันดีอยู่แล้วว่า เด่นในเรื่องของเหนียวทางคงนะครับแต่ว่าข้อมูลที่เขาลงเนี่ยนะครับของหลวง ชัดไหม ที่เขาลงเนี่ยนะฮะของหลวงพ่อพุฒเนี่ยนะฮะเขาบอกหลวงพ่อพุฒได้รับการถ่ายทอดวิชาเมตตา มหานิยมมานะครับก็คือว่า ได้วิชาเมตตามหานิยมมานั่นแหละนะครับผมแต่ก็ต้องมีคงกระพันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเหรอเนาะ นะครับเป็นพระที่มี เขาเรียกมีความเมตตาต่อศิษย์มากนะครับผมก็ประมาณนั้น นะครับแล้วก็ หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะฮะก็ เขาเรียกอะไร ละสังขารนะฮะละสังขารปี34นะครับถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดขออภัยนะครับราวๆปี3กว่าๆนี่แหละปี2534นี่แหละ นะครับส่วนหลวงพ่อพุธเนี่ยก็ละสังขารแล้วนะครับละสังขารราวๆปี4 ปี4กว่าๆหรือ5กว่าๆเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับเพราะว่าละสังขารด้วยโรคชราได้ชราภาพโรคชรา นะครับผมก็ละสังขารแล้วแต่เหรียญเนี่ยจัดสร้างราวๆปี43ปี43 44 2ปีนี่แหละจำ <laughs> ดูตัวเลขคลาดเคลื่อนหรือเปล่าแล้วปี43เนาะบางข้อมูลก็ลงปี43บางข้อมูลก็เขียนปี44นะครับก็เป็นเหรียญหนึ่งที่เขาเรียกอะไรนะออกแบบได้สวยงามแล้วก็ได้รับความนิยมอยู่เหมือนกันราคาเช่าหาหลักร้อยอ่ะทุกวันนี้ไม่ น่าจะลงหลักสิบแล้วมั้งเจอในกองก็เจอได้อ่ะหลักสิบนะแต่ว่า ถ้าเป็นแบบหน้าเพจหน้าร้านก็องค์ละ 200-300 นี่นะมั้งนะครับผมไม่ได้แพงนะครับไม่ได้แพงนะฮะ นี่ แต่ว่าก็ทำมาได้สวยอยู่นะครับนี่ออกแบบเหรียญมังกรคู่นะครับนี่หลวงพ่อ พุธนี่หลวงพ่อพุธนะครับ ตรงนี้นะครับนี่อยู่ข้างในห้องใช้แสงนีออนแล้วมันก็จะไม่ค่อยชัดเหมือนอยู่ข้างนอกนะ ครับนี่ถ้าว่าเป็นเหรียญเป็นเหรียญย่อยอ่ะผมก็เลยไม่ได้อะไรรายละเอียดมากอันนี้หลวงพ่อพรหม นะครับนี่หลวงพ่อพรหมนะครับได้ทั้งสองเลยจะแขวน เลยจะแขวนได้ทั้งสองเกจิคณาจารย์เลยได้ทั้งศิษย์ทั้งอาจารย์เลยนะครับนี่ นะครับ ถ้าหาหลวงพ่อพรหม ไม่ค่อยได้นะถ้าหาพระเครื่องของหลวงพ่อพรหมไม่ค่อยได้ก็ แขวนหลวงพ่อพุธก็แล้วกันนะครับส่วนผมก็มีได้มาเยอะมาบ่อยผมก็ทำคลิปอยู่หลายคลิปอยู่ นะครับก็ได้มาเยอะได้มาบ่อยอยู่แต่ผมก็เสียดายองค์ที่เป็นเดี่ยวแดงอ่ะพระเดี่ยวแดงของหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ <laughs> ช่วงนั้นไม่มีตังค์ <laughs> ก็เลยปล่อยไปในราคาที่ถูกด้วยนะครับโอ้ยเสียดายอยู่นะครับเพราะเป็นพระยุคต้นๆของหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือหายาก นะครับแต่ผมก็ได้อันนี้มาแทนนะครับได้เป็น เนื้อผงมาแทนนะฮะนี่ พระสมเด็จเนื้อผงปี28นะครับปี28นะครับก็มีเก็บแต่ว่าไม่ค่อยได้แขวนหรอกนะครับผมจะแขวนที่ <laughs> อย่างอื่นแทนนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะดีนี่เนื้อหา ฟอง เต้าหู้นะครับนี่เอกลักษณ์ก็คือยันสิงยันพวกยันสิงยันลายสิงลายเสือนี่แหละ เป็นยันเอกลักษณ์ของทางวัดขนอนเหนือเลยที่แรกผมนึกว่าเป็นหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะฮะแต่ว่าก็ไม่ใช่นะฮะนี่ อันนี้เป็นปี28นะครับสมเด็จ คะแนนนะครับหลังเขาเรียกหลัง ยันลายสิง ยันลายสิงนะประมาณนี้นะครับนี่ ได้มาประมาณนี้เปิดแฟลชไหมนานเห็นไหมไม่ค่อยนั้นเนาะ นะฮะนี่ ก็นั่นแหละแต่ก็ไม่ค่อยได้แขวนนะฮะยังไม่ได้ใส่กรอบเลยนะครับแต่เก็บไว้อันนี้มีคนขอแต่ว่า ไม่ได้ปล่อยเพราะว่าเหลือแค่นี้เองนะครับผมส่วนอย่างนี้ก็ถือว่าผมว่าเป็นเหรียญที่สวย นะครับถึงไม่ทันแต่ก็เป็นเหรียญสวยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญอย่างเงี้ยหน้าหลังอย่างเงี้ยส่วนมากศิษย์อาจารย์อย่างเงี้ยคนเขาไม่ค่อยนิยมนะ เขานิยมแบบเป็นเหรียญแบบเกจิเดี่ยวๆเลยถ้าเป็น ลูกศิษย์ก็เป็นแบบก็เรียกว่าอะไรเป็นเหรียญที่เดี่ยวไปเลยถ้าเป็นเหรียญคู่หน้าหลังส่วนมากคนก็ไม่ค่อยนิยมกัน นะครับแต่ก็แขวนได้นะครับเพราะว่าอยุธยาไม่สิ้นคนดีนะครับสายอยุธยาไม่ผิดหวังหรอกนะครับผม ในพื้นที่เขาก็นิยมกันอยู่นะครับในพื้นที่นะครับผมก็ราคาก็หลักสิบหลักร้อยเจอนอกพื้นที่ก็หลักสิบนั่นแหละในพื้นที่ก็อาจจะมีหลักร้อย100อ่ะ100บวกลบ100 200ไม่เกินเนี้ยนะฮะ ก็แล้วแต่เนื้อด้วยนะแล้วแต่เนื้อด้วยมีหลายเนื้อนะครับผมก็ลองไป ผมก็จำไม่ได้ว่ามีกี่เนื้อ นะครับก็ลองไปศึกษาดูของเก๊มีไหม ของเก๊ผมคิดว่าน่าจะยังไม่มีนะเพราะว่าเป็นพระแบบยังไม่มีราคาเป็นพระใหม่พูดง่ายๆนะครับผมสำหรับเหรียญ หลวงพ่อพุฒหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับหลวงพ่อพุฒก็เป็น ลูกศิษย์หรือเป็นผู้ลูกศิษย์ได้รับการถ่ายทอดมาจากวิชามาจากหลวงพ่อพรหมนั่นแหละเป็นศิษย์ ของหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนั่นแหละนะครับผมประมาณนั้นเนาะพระย่อยคงไม่ได้ อะไรยาวนะครับโอเคนะครับ ถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแต่ถ้าไม่ชอบก็ไปที่นิทานฝันหวานบันดาลโชคนะครับก็ไปฟังอีกแบบหนึ่งมิติหนึ่งทางช่องที่ผมทำขึ้นมาแหละไม่ใช่เรื่องเล่าไม่ใช่เกี่ยวกับวัตถุมงคลนะก็อาจจะมีวัตถุมงคลแซมๆเข้าไปด้วยแหละแต่เป็นเรื่องของความเชื่อมากกว่า นะครับแล้วก็เป็นนิทานนิยายเล่าไปปลำปลาเอาแบบคลายเครียดคลายเครียดเพราะว่าดูพระก็ดูไปดูมาก็เริ่มชักจะแบบเบื่อแล้วเนาะ หรือใครยังไม่เบื่อพระเครื่องผมเนี่ยเริ่มเบื่อพระเครื่องแล้วนะ <laughs> สถานการณ์บังคับไงสถานการณ์บังคับต้องมา ทำพระเครื่องนี่แหละ นะครับไปนั่งกินลาบวัวแล้วมันไม่รุ่งนั่งกินต้มไก่ก็ไม่รุ่งนั่งกินลาบเป็ดก็ไม่รุ่งนะฮะ ไม่มีใครดูมาดูแต่พระเครื่องนี่แหละพระย่อยคนก็ยังดูนะพระปลอมคนก็ยังดูอีกโอ้เนาะนี่ ก็ค่อยๆว่ากันไปอันนี้ก็มีเข้ามา พอได้โม้อยู่เอาคลิปต่อไปค่อยโม้นะครับผมก็โอเคนะครับถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ